ชายคนหนึ่ง ออกแรงดึงเชือกด้วยแรง หกสิบ นิวตัน ในขณะที่ของมวล ยี่สิบ กิโลกรัมกำลังเคลื่อนที่ลงจากพื้นเอียงลื่นด้วยความเร็ว สอง เมตรต่อวินาที ของจะเริ่มเคลื่อนที่หลังจากออกแรงดึงเชือกแล้วนานกี่วินาที นี่คือรูปของโจทย์นี้ครับ อันนี้เป็นรอก อันนี้คือคนที่ดึงของขึ้นมา มุมของพื้นเอียงก็คือ สามสิบ องศา จดรูปไปครับ ให้เวลา สิบ วินาที จากโจทย์ข้อนี้เรามาดูวิธีทำกันนะครับ เริ่มเลยเราจะใช้สูตร ซิกมา F คูณ T เท่ากับ M คูณ V ลบ U โดยที่นี้เราจะไปดูที่ภาพกันก่อน เพื่อจะได้แทนค่าต่างๆในสูตรได้ง่ายขึ้นนะครับ มาดูกันในภาพนี้เลย เดี๋ยวอาจารย์จะใช้ปากกาสีแดงแทนที่เขียนเพิ่มเติมลงไปในโจทย์นะครับ ตรงนี้จากโจทย์กำหนดว่าคนมีแรงดึง ตรงนี้คือ F ซึ่งเท่ากับ หกสิบ นิวตัน จากตามทฤษฎีรอกแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น F ด้วย มีการดึงมา F ด้วย และถ้ารวมกันไปอยู่ในรอกเดียว ตรงนี้จะกลายเป็น สอง F จะเป็นแรง สอง F แล้วก็เรามาดูที่ Free Body Diagram ของกล่องกันนะครับ ถ้าเราลากอย่างนี้ลงมาแล้วเราแตกแกน เราจะได้ว่ามุมนี้คือมุม สามสิบ องศาเช่นกัน มองเห็นไหมครับ มุมนี้ สามสิบ นะครับ เขียนออกมา สามสิบ องศา ถ้าเราแตกแรงเข้าแกนนี้ตรงนี้จะเป็น mg cos สามสิบ ส่วนแรงเข้าแกนนี้ก็จะเป็น mg sin สามสิบ แต่จากรูปเราจะใช้แค่แนวแกนเดียวที่เอามาใช้ก็คือที่มีแรง mg sin สามสิบ กับแรง สอง เอฟ แล้วก็แรง F เราจะเอามาใส่ในสูตรได้ว่า สูตรนี้ซิกมา F คูณ T เท่ากับ M คูณกับ V ลบ U โดยเรากำหนดให้การลงเฉียงเฉียงทางนี้กลายเป็นบวกนะครับ เราก็จะได้ว่า มีแรงอะไรบ้าง เอามาดู ลงเฉียงเฉียงเป็นบวกก็มี mg sin ใช่ไหมครับ mg sin สามสิบ ก็เป็น mg sin สามสิบ ลบกับ ลบกับแรงอะไรบ้าง ก็ สอง เอฟ ไปทางนี้เป็นแรงต้าน ก็ลบกับ สอง เอฟ อันนี้คือแรงรับทั้งหมด คูณกับ T เท่ากับ M คูณกับ V ลบ U จะได้ว่า เราจะแทนค่าลงไปทั้งหมดนะครับ M โจทย์กำหนดให้มาคือ ยี่สิบ กิโลกรัม G คือ สิบ ไซน์ สามสิบ คือ หนึ่งส่วนสอง ลบกับ สอง คูณกับ F F ที่เขาให้มาก็คือ หกสิบ นิวตัน คูณกับ T เราติดค่าไว้เพราะเขาต้องการหา มวลก็คือ ยี่สิบ กิโลกรัม ความเร็วปลาย ความเร็วปลายที่เลื่อนลงมาก็จะเป็นศูนย์ เพราะหยุดนิ่ง ลบกว่าความเร็วต้น ความเร็วต้นที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ สอง สุดท้ายแล้วจะได้ว่า t เท่ากับ สอง วินาที เรามาดูสรุปทวนโจทย์ข้อนี้ข้ออีกรอบหนึ่งนะครับ ชายคนหนึ่ง ออกแรงดึงเชือกด้วยแรง หกสิบ นิวตัน ในขณะที่ของมวล ยี่สิบ กิโลกรัมกำลังเคลื่อนที่ลงจากพื้นเอียง ลื่นด้วยความเร็ว สอง เมตรต่อวินาที ลื่นที่โจทย์บอกมาในที่นี้หมายถึงไม่มีแรงเสียดทานนะครับ โดยของจะเริ่มเคลื่อนที่ขึ้นหลังจากออกแรงดึงเชือกแล้วนานกี่วินาที ของเริ่มเคลื่อนที่ขึ้น หมายความว่าความเร็วสุดท้ายจะต้องเป็นศูนย์นะครับ จากโจทย์เรามาดูที่ภาพกัน เราก็จะเขียนแรงออกมา โดยมุมตรงนี้ที่เราจะแตกแรงเข้าแกนพื้นเอียง มุมตรงนี้ก็คือ สามสิบ นะครับ จากสามเหลี่ยมคล้าย เราจะแตกมาตรงนี้เป็น mg cos สามสิบ ตรงนี้จะกลายเป็น mg sin สามสิบ และเนื่องจากโจทย์กำหนดมาว่าคนดึงด้วยแรง F เท่ากับ หกสิบ นิวตัน จากรอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแรง F ด้วย ตรงนี้ก็เป็นแรง F ด้วยเหมือนกัน และเมื่อแรง F ในรอกที่มีเชือกสองอันมารวมกัน จะกลายเป็นแรง สอง เอฟ นะครับ เราก็สามารถเขียนออกมาได้เป็นแบบนี้ทั้งหมดแล้ว พอเราเขียนออกมาได้แล้ว เราก็จะมาใส่ในสูตรที่เราเริ่มไว้ก็คือ ซิกมา F คูณ T เท่ากับ M คูณกับ V ลบ U โดยเรากำหนดให้ทิศลงทางนี้กลายเป็นบวกนะครับ เพื่อเป็นการง่าย อย่างภาพอย่างรูปนี้ mg sin theta ลงทางนี้ เราก็ได้ mg sin theta เป็นค่าบวก แต่ สอง เอฟ ขึ้นไปทางนี้ เราจะได้ว่า สอง เอฟ ก็เป็นค่าลบ ก็เป็นแรงลัพธ์ทั้งหมดก็คือ mg sin สามสิบ ลบ สอง เอฟ คูณกับ t เท่ากับ m คูณ v ลบ u เราก็ได้ว่า m ในที่นี้คือ ยี่สิบ ก็คือมวลที่เขากำหนดมาให้ g ก็คือค่าแรงโน้มถ่วงก็คือ สิบ sin สามสิบ คือ หนึ่งส่วนสอง ลบกับ สอง คูณกับ f f ที่เขากำหนดมาให้คือ หกสิบ นิวตัน คูณกับ t เราไม่รู้ติดค่าไว้ เท่ากับมวลก็คือ ยี่สิบ กิโลกรัม คูณกับ v v ในที่นี้เป็นศูนย์ ก็เพราะว่าโจทย์กำหนดว่าของเริ่มจะเคลื่อนที่ขึ้น หมายความว่าแรงลัพธ์เป็นศูนย์ ถ้าแรงลัพธ์เป็นศูนย์ ความเร็วก็จะเป็นศูนย์ในตรงนี้ แล้วก็จะทำให้สมการออกมาลบ u ก็คือ u ก็คือความเร็วต้นก็คือ สอง จากที่โจทย์กำหนดให้ หลังจากนั้นเราจะได้ออกมาว่า t เท่ากับ สอง วินาทีครับ